เอาล่ะสิครับน่าสนใจเพราะว่าไม่ใช่แค่โตดิโบแล้วแมนยูได้ส่งแมวมองไปเช็คฟอร์มของเคเฟรนตูรามที่เคยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลนะครับอันนี้เป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่อย่างฟราบิซิโอโรมาโนบอกว่าแมวมองของแมนยูได้เข้าร่วมชมเกมระหว่างนีสเจอกับเลวครับเพื่อดูฟอร์มของชองแครโตดิโบแล้วสื่ออย่าง Great French Football News ครับบอกเลยว่าแมวมองของแมนยูเองก็จับตาดูเคเฟรนตูรามที่เคยเป็นเป้าหมายของลิเวอร์พูลอีกด้วยโตดิโบเนี่ยตกเป็นเป้าหมายของแมนยูนะครับเพื่อทดแทนแฮร์รี่แม็กไวร์ที่เตรียมย้ายไปอยู่กับเวสต์แฮมยูไนเต็ดแมนยูได้มีการพูดคุยกับโตดิโบไปเบื้องต้นแล้วแต่สื่ออย่างเลคุยเป้บอกว่าแบงชแมงปาวาเป็นเป้าหมายของเอริกเทนฮากที่เขาชื่นชอบมากกว่านะครับ เชื่อว่าทั้งโตดิโบแล้วก็เคเฟรนตูรามเนี่ยมีมูลค่าประมาณ สี่สิบถึงสี่สิบห้า ล้านยูโรและแม้ว่าทางนีสเนี่ยอยากจะรั้งตัวทั้งคู่เอาไว้ครับแต่ฟรองกิซอนฟี่ผู้อำนวยการกีฬาเนี่ยยอมรับว่าการย้ายทีมอาจจะเกิดขึ้นได้หากมันเหมาะสมกับทุกฝ่ายนอกจากนี้ทั้งคู่ยังได้รับการแต่งตั้งให้เป็นรองกัปตันทีมของนีสสำหรับฤดูกาลใหม่ครับ สองพันยี่สิบสาม สองพันยี่สิบสี่ อีกด้วยโอ้โหส่งแมวมองไปดูแล้วสำหรับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับอยากได้ทั้งโตดิโบแล้วก็เคเฟรนตูรามนะต้องมาตามมาว่าจะได้ไม่ได้นะครับโอ้โหตอนนี้เป็นอะไรที่น่าสนใจไปหมดเลยครับทุกข่าวทุกคนมีความคิดเห็นยังไงกับสองคนนี้ก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้จัดไปให้วัยรุ่นจัดไปเลยครับผม